ถ่ายไว้เลยเป็นตากล้องแม่งเลยอะ จับไปหยองพี่นะโม ชื่อเหมือนกันแล้วก็ต้องแบบว่า เอาหน่อยเออ ชื่อนะโมเหมือนกันแล้วพวกเราต้องแบบว่า มันทำกันอารอบสอง เรียบร้อย สูงมากเลย แม่งมันยืนบังกันเนี่ยตากล้องเซ็ง
เฮ้ยว่าอะไรรู้ไหมว่าถ้า
อ๋อ
น้องเล่นเสร็จปุ๊บอะถ้าพี่เล่นต่อตายแน่
เรียบร้อย
ไม่เป็นปะไม่ออก ก็พี่บอกว่า
ที่แบทนะครับผมนะ
2 2 2ใช่ไหม
ช่องเราก็ไม่ใช่ช่อง ใหญ่นักนะครับ ช่องก็จะเป็นแบบ เล็กๆนะครับ ไม่ได้ตัดตรงตัดต่อนะครับ โหแขนสั่น ชื่อเหมือนกันแล้วต้องต่อสู้ด้วยได้ด้วยนะพี่
ไม่นับไม่นับเลยลูกนึงให้จ่ายแก้ตัว
3 3 4มันตีได้ไงวะ เอามาเป๊ะเอามาเป๊ะเอามา ไม่ออก ไม่ออกเราตัดสิน
เราตัดสินแล้วครับผม
ไป พี่ต้องบอกพี่ต้องบอกโคตรเก่งอ่ะบอกเลยจะใส่รองเท้าแบบ
เรียบร้อยครับ วัยรุ่น โอ้
รถใครนะ
พูดได้วะ
รถใคร
ไม่ใช่หนู ของมาเปล่า
อ้าว
เอ้ยเดี๋ยวนะ
พี่
คุ้น
ออกมา
ในสุดแล้วเราอะ
เฟได้หนึ่งแล้วนะ เออไม่เป็นไร
รถใครวะ
แล้วเขาก็ลงมา ไอเฟ
หนึ่งเท่า
ไม่ได้ เร็วๆแกจับไปไว้
อ่ะมึงเป็นตากล้องให้กูหน่อยดิกูเมื่อยแล้วกูนั่งพักก่อน
นับไหม ใครมีไม้แบบบ้างเฟ
ตากล้องV2
เอ้ยสัปดาห์หน้าใครจะเอาไม้แบตมาบ้าง มาแล้วใครคะ นะโม
อ้าว
นี่ครับ
ได้เท่าไหร่แล้วหนึ่งเท่าใช่ไหม
ไปเอากระเป๋ามาก่อน
ก็ได้
บ๊ายบาย
พี่โมสัปดาห์หน้าก็เอา
เรียกมา